เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับวัย 40 50 บวกอย่างเราที่มีปัญหาผิวหน้าไม่กระจ่างใส มีริ้วรอยขาดความชุ่มชื้น ผิวหน้าไม่มีออร่า และยิ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนน้อยนอนดึกเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่ละหน่อยสไตล์ 50 บวกค่ะ วันนี้หน่อยมี sleeping mask นะคะ ที่ทำมาจากพืชผักผลไม้สีม่วงถึง 9 ชนิดด้วยกันค่ะทุกคน นี่ก็คือเป็น VioCell Multi Antioxidant Sleeping Mask ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คที่ช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนสำหรับสาวๆทุกคนเลยค่ะ บอกเลยว่าเลิศมากๆ ยิ่งหน่อยนะคะ เป็นคนที่ชอบนอนดึกบวกด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยขาดความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้หน่อยใช้มาแล้วถึง 3 อาทิตย์นะคะ หน้าที่เคยขาดความชุ่มชื้นแห้งกร้านนะคะ แล้วก็มีแบบรอยใต้ตาเยอะๆ ตอนนี้แลดูแบบจางลงมากๆ แล้วก็หน้าชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าเลิศมากๆเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หน่อยใช้ช่วงกลางคืนหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วก็ทาครีมเข้าไปเลยค่ะ ครีมของเขานี่บอกเลยว่าสัมผัสแรกที่ใช้นะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยเนียนแล้วก็นุ่มมากแล้วก็ซึมไวนะคะ เราเอามือสัมผัสที่หน้าเราหน้าเราจะมีความลื่นแล้วมีความชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน ไวโอเซล สลีปปิ้งมาสก์ ตัวนี้นะคะทำมาจากพืชผักผลไม้สีม่วงถึง 9 ชนิดด้วยค่ะ แล้วก็อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ AHA ธรรมชาติจากผลไม้ด้วยค่ะ แถมยังไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมพาราเบนด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายนะคะ และสาวๆคนไหนนะที่ต้องการ boost ผิวแบบเร่งด่วนนะคะ อยากได้หน้าออร่า มีความกระจ่างใสนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะ ต้อง ไวโอเซล สลีปปิ้งมาสก์ ตัวนี้เลยค่ะทุกคน